สวัสดีจ้า มาอีกแล้ว พ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้กินข้าวเที่ยงค่ะ Sí, gracias. มื้อนี้กินตำอัน ตำอีหยังเกาะ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งใส่หมึก โอ้ย สิปะ มันหมุนกล้องก็บ่เป็น เบิ่งเด้อ หมุนกล้องจั่งใด <laughs> ตำปลาแดก ปูปลาร้าจ้ะ หมุนกล้องบ่ได้ อันนี้ก็ได้ วิดีโอแหม ค่ะ งามหลาย ผักหลายๆ อิ่มผักมื้อนี้ล่ะ ปลาแดกคือกลิ่นแฮงคักแท้ กระเทียมบ่แม่นปลาแดก เมื่อคืนนี่พายุเข้ามิลาน เข้าอิตาลี ภาคเหนือ ลมแฮงแฮง หมึกกระดอง มื้อนี้เปลี่ยนมุมค่ะ มุมหน้าบ้าน <laughs> เมื่อคืนนี้นอนตี 5 ค่ะ นอนก็บ่หลับ โอ้ ก็เถียงกันแฮงแท้ นอนตี 5 จะว่าฝนตก จะว่าลมพัด จะว่าอิหยัง ก็สินอนตี 5 ว่าติ ปกติช่วงเฮ็ดงานกินกาแฟสามสี่แก้วก็นอนหลับอยู่เด้ สี่แก้วพู้นน่ะ ห่าลางมื้อ แต่ว่ามื้อวานนี่ ปกติอยู่บ้าน 2 เดือนแม่นบ่ค่ะ กักตัว บัดนี้บ่ได้กินกาแฟหลาย บัดนี้มื้อวานนี่กินสามแก้ว กินกาแฟดำแก้วหนึ่ง ยามมื้อเช้าคาปูชิโน่ ตอนบ่ายกาแฟดำ ตอนเที่ยง เอ้ย ตอนแลงออกไปกิน ตอนไปซื้อของ ไปช้อปปิ้ง ไปซื้อของกินของใช้ กินอีกแก้วหนึ่ง แล้วก็กระทิงแดงอีกกระป๋องหนึ่ง บัดใดนอนบ่หลับย้อนกระทิงแดงค่ะ แฟนบอกว่าบ่ให้กินมันมีไอ้นี่มันมีสารกดประสาทในไอ้กระทิงแดง เคยกินอยู่เนาะมันก็บ่เป็นหยังแต่เมื่อคืนนี้นอนบ่หลับเบิดคืน ยังฝันร้ายอีก ตื่นมาตี 4แล้วก็นอนต่อตื่น5 ทุ่มเอ้ยตื่น5 โมงเช้าอีก หลับๆตื่นๆค่ะ C'è apricocca di là.
Sì, anche questo.
ดอกไม้หัก ลมพัดแฮงหลายคืนจนว่าดอกไม้หัก Fa niente. ต้นไม้หัก ดอกไม้หัก ลมเข้า พายุเข้า แฮงหลายจนว่าพัดเอแนวกันสาด แฟนบอกว่ามันสิหักบ่ซั้นเอาขึ้น ตอนแรกเอาลงเบิดบัดนี้เอาขึ้นอีกบ่คักจะว่าหมุนไปหมุนมาหมุนขึ้นหมุนลงอยู่ ป๊าดแซ่บแท้แฟนก็นอนโกนกอกกอกกอกเมียก็นอนพลิกไปพลิกมาเล่นโทรศัพท์จะว่าฮอดตี 1ไปตี 1แต่ว่าเลิกเล่นแล้วตี 3ก็บ่หลับอีกก็เลยกดโพสต์เฟซอีก แล้วก็ตื่นขึ้นมาอีกตี 4ตี 5ไปเข้าห้องน้ำเยี่ยว แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำไปปัสสาวะ <laughs> แล้วก็ตื่น4 โมงเช้านาฬิกาปลุก 4 โมงเช้านอนต่อฮอด5 โมงเช้าก็ตื่น นอนบ่หลับเบิดคืนนี่ขนาดบ่ได้นอนเว็น เห็นเมียฝรั่งเพิ่นกินอั่นใบเรดิชแหมก็เลยลองกินเบิ่งปกติเด็ดถิ้มนะ บ่แซ่บมันเป็นข้นๆแหม บ่กล้ากินมันเป็นข้นๆ จั๊กจี้ กินกระเทียม หมากมันแซ่บอยู่ กระเจี๊ยบดอง กระเจี๊ยบดองพะนะกระเจี๊ยบต้มก็บ่ว่า <laughs> แซ่บบ่ อ้วน ถามบ่ปากคือสิแซ่บเลย ตอนเหงาเงึกๆอยู่ บ่ เหลื่อมตาค่ะ พริกร้านแขกเผ็ดเผ็ดค่ะ ปกติจะกลับไทยปีละครั้งค่ะ ปีนี้2 ปีพอดีไม่ได้กลับ โควิดมาอีกเผลอๆ3 ปีค่ะบัดนี้ยิงยาวเลยค่ะ ปกติต้องกลับบ้านแล้ว สิกลับบ้านไปสรงน้ำผู้เฒ่า กลับบ้านสงกรานต์ปีใหม่ไทยไม่ได้กลับซ้ำ แต่ว่าโรคห่าอิหยังจะแม่นนั้น มีวัคซีนเนาะ ได้อะไร แต่งตัวเฮ็ดกับข้าวอยู่บ้านซื่อๆนี่ล่ะค่ะจักสิไปไส ฝนสิตกบ่บุ Dopo si grazie แฟนถามว่ากินกาแฟบ่ บ่ได้ห้ามบ่ให้เว้าเด้ล่ะ ก็เว้าได้ มันคือบ่เว้า มันเฮ็ดภาษามืออิหยัง คาวเนาะ เวลาลวกปลาหมึกต้องใส่ใบมะกรูดพร้อม จั่งบ่คาวค่ะ มื้อนี้คือเป็นคาวๆ อะ
Ah, dov'è? Culo.
Vicino, dentro lì. หายังบ่เคยเห็นดอก บ่หาได้ ถามลูกเดียว ไปหมากเลยดิ แทงคันๆ บักถั่วฝักยาว สมชื่ออีหลี ยาวยาว โอ๊ย หายังบ่เคยเห็น โอ๊ย ตายละ พี่น้อง กรุณารอสักครู่เด้อค่ะ
Culo. Culo.
Dove? Dove?
Fai tu.
Fai tu.
Qua.
บ่ได้ขึ้นเสียงจากมือนี่
No.
สี่ เดี๋ยวเอาในห้องก่อน
Ehi. Sì, dopo, dopo, faccio un caffè. Ciao.
อิ่มแท้ กินน้ำหลายๆ มานี่เลยอิ่ม ผักสลัดแซ่บแซ่บ น่ะ ขี้กระเดียมใบนี่ว่าแม่นมันกินได้ มันเป็นขนไหม ใบหมากเรดดิชนี่ไหม ทาเล็บได้สองมื้อลอก